เร็ว อ้าว ออกกำลังกายเร็ว อ้าว กระโดดเร็ว
อย่าทำแบบนี้อ่ะ
เอาเร็ว วิ่ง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  อ่ะปานวิ่งวิ่งวิ่งเออพี่ตั้นแข็งแรงแล้วอ่ะพี่ตั้นออกกำลังกายแล้ว อยู่กับที่ค่ะ ไม่มีใครเขาวิ่งออกข้างนอกสักคนหนึ่ง วิ่งกับที่วิ่งอยู่ที่เดิม เห็นไหมเห็นเฟซทำไหม ยกขาขึ้น ซ้ายขวาซ้ายอ้าวซ้ายขวาซ้ายเร็ว เออ เออ ดูรจนาที่น่ะ มันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลีย เลยมีไอเดียมาออกแรง สักวันสักวัน อ้าวปาน ยายด้วยกันสักวัน ให้มันทิ้งไปอะไรด้า กำลังกายให้สุขภาพดี เอาไปคนละทาง เอามาชนกัน น้ำเยอะๆวันละ8 แก้วสิ เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวัน ออกมาเต้นสิ ออกมาเต้นสิ ออกมา fit and firm up and down มา up and down firm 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 turn around turn around and firm เติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี ออกมาเต้นสิ ออกมา fit and firm อ่ะ up and down up and down firm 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 turn around turn around กำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี ฮานดี เน็ตเล่ซี สุขภาพดี เน็ตเล่ ดีพวกเราสุขภาพดี อ้าววิ่ง อ้าววิ่ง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  ในข้าวก็มีมากมาย บ้านเร็วๆวิ่งวิ่ง เห็นไหมเพื่อนก็วิ่งอยู่กับที่ไม่ต้องออกจากที่เลย ดูเพื่อนก็วิ่งอยู่กับที่ ยกขาขึ้นวิ่งอยู่กับที่ทำไมวิ่งไม่เป็นอยู่กับที่ เอาวิ่ง เอา วิ่งอย่างเงี้ยวิ่งอยู่กับที่วิ่งเป็นไหมไหนวิ่งสิไหนวิ่งสิ วิ่งอยู่กับที่ วิ่งอยู่อย่างเงี้ย อ้าว